ผมกดติดตามนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
An ally has been defeated.
Dragon We can turn this around. Defeated.
เรียบร้อยแตก
You have defeated an enemy.
แตก ครับ ไงโหดปะอยากไปโผล่ตัว นี่โดนไป นี่จะตายแล้ว มาดีครับ มาดีครับ
Slayer has been defeated.
I am the first hunter.
An enemy has been defeated.
มาดีครับ
Attack the Abyssal Dragon.
มาดีครับกลัวไปดิ
Your scalp is my the Falcon.
มาดิ ครับ โดนดิครับโดนดิครับ แต่ได้ที่ผมมันไม่สู้อ่ะ คือมันไปถอยอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่ถึงนะ โดนดิครับอลิส
Shut down. An enemy has been defeated. Kill.
To help.
โดน ลิขิตครับกิจไหนวะ
Been defeated.
ดูอะไร
Is
ชี้16ครับ
ready.
Your team has destroyed a tower.
เอามึงตายนะเอา บอกเลยมึงแตก
Bloodbath.
Silence.
อลิแตก
An enemy has been defeated.
โอ้ยเหี้ย ไม่ ได้โชว์เลย มาดิ มาดิ มาดิ
Your
โอ้โดนครับ โดนครับ ไอ้
Your team has destroyed a tower.
โดนครับโดนทุกนัดจริงๆ
100 shots, 100 hits.
โดนครับ <laughs> สองนัดนะ ครับ
Your team has destroyed a tower.
สองนัดนะครับ นี่เจอ Elsu แม่นจัดนี่ไง
Team has destroyed a tower.
อุ้ยโดนเฉยโดนเฉย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เออเออเออเอาดีเอาดีไอ้เหี้ย Elsu แม่งแสนเซิร์ฟเปล่าวะ เดี๋ยวโดนตรงนี้ว่ะ
Holy Dragon has been defeated.
เอ อ
Retreat!
เอาโดนว่ะ
Legendary!
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโหดโคตรโหด เช็ดโด
An ally has been defeated.
เช็ดโด
Attack the Abyssal Dragon! Attack the enemy tower!
เช็ดโด กูโป กูโป เชี่ยเหมือนโปเลยเอล
An enemy has been defeated.
ซูเหมือนโปเลย
Your team has destroyed a tower.
อืม
Legendary!
โอ้โห
Legendary!
คมเปียะคมเปียะไอสัตว์ โคตรจะคม
I'm coming to help!
<laughs> ไอ้เหี้ยคมเปียะคมเปียะไอ้เหี้ยโคตรโหดไอ้นี่
An ally has been defeated.
ของจริงว่ะ
Your team has destroyed a tower.
100 shots, 100 hits. Your
โดนโดน โอ้ยเนี่ยไม่
An enemy has been defeated.
โดน รูนไลคลิส16ครับ
An ally has been defeated.
คมเปรี้ยคมเปรี้ย
Perfect shot.
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหเอาดีครับ
An ally has been defeated.
โดนโอ้โหโดน
Legendary!
โดนว่ะเอาว่ะของจริงป่ะ ชัดโด เชี่ยโดนเฉย เชี่ยผมโปเปล่าวะไอ้เหี้ยกูนึกว่าตัวเองโป
Your scalp is mine.
โอ้ย
An enemy has been defeated. Double kill.
อ้าวอ้าวอ้าว
Legendary!
ชัดเดอร์โหดไปเป้า
Your team has destroyed a tower.
เพิ่งออกป้อมก็ไปอยู่ในป้อมซะ เอาช็อตเมื่อกี้ลง TikTok เดี๋ยวลงช็อตนี้แบบวันนี้น่าจะได้ลง เล็งง่ายๆสบายสบาย อ้าวแตกนะแตกนะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยตายก่อนตายก่อน
Bloodbath.
All enemy towers are down. More super minions will be deployed in the middle lane.
Your team has destroyed a tower.
ปุ้ง ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยวะ เฮ้ยนี่ที่มันโหดจังอะ
Victory!
ไอ้เหี้ยของจริงอะไอ้เหี้ยผมอวยตัวเองอะผมก็ยอมรับว่าอวยแต่มันก็ของจริงไอ้เหี้ยผมไม่คิดว่าผมจะเล่นได้ขนาดนี้อะ ไอ้เหี้ยมันเป็นปาฏิหาริย์ของ Elsu อะ เหี้ย dark map ยิงโดน 2-3 รอบ